สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยังวัดถ้ำพรหมประดิษฐ์ ในยังตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะ พื้นที่บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะก็เป็น อีกหนึ่งสถานที่นะที่ต้องบอกว่า ปลีกวิเวกแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของธรรมชาติที่เนี่ยนะ ป่าไม้แล้วก็อยู่ริมเขา นี่คือบรรยากาศของอีกหนึ่งวัดที่เขาเล่าว่าเลยนะเป็นหนึ่งสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบ และอย่างที่บอกว่าคือบรรยากาศที่เห็นตรงนี้คือรู้สึกได้ถึงความ มันมีความปลีกวิเวก ที่สัมผัสได้นะ เนี่ยด้วยความที่มันเป็นบรรยากาศรอบๆที่เห็นเนี่ยหลังจากที่เข้ามาเนี่ยวัดนี้ดูบรรยากาศแล้วมันเหมือนร้างนะเนี่ยจะให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ผมมา เห็น เอาแค่จากบริเวณตรงนี้นะเนี่ยอาคารไม้เก่าๆเนี่ย ดูเก่าแล้วก็ดูแบบ โห ใครที่มาปฏิบัติธรรมหรือใครที่ชอบบรรยากาศของความสงบเนี่ย ที่นี่คือ เป็นหนึ่งจุดเลยที่ คิดว่าสายปฏิบัติน่าจะชอบกันคือในวันที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็มีคนที่มาปฏิบัติธรรมเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า หลักๆแล้วเขาจะอยู่ตรงโซนที่เป็น กุฏิ ตรงฝั่งนู้น แต่บริเวณพื้นที่ถ้ำเนี่ยคือต้องเดิน เดินเลาะมาตรงบริเวณริมเขาตรงนี้แล้วก็มาเจอกับสถานที่บริเวณตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เลยเดินมาสำรวจรอบๆแล้วก็เห็นว่าเป็น อาคารเก่าๆตรงนี้ ผมว่ามันดูเก่าแล้วก็ดูขลังแล้วก็ดูแบบ โอ้ขนลุกใช้ได้นะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามีคนมา โซนนี้กันบ้างหรือเปล่าเนี่ย นี่นะ คืออาคารมันดูเก่าแล้วก็ดูเสื่อมโทรมไปตาม กาลเวลาเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นพุทธสถานที่เนี่ยผมให้ดู ห้องคร่าวๆอารมณ์เหมือนเป็นกุฏิพระเหมือนกันนะ ไม่ ตรงนี้เป็นเหมือนหอระฆัง ผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็น พื้นที่โซนกุฏิเก่า คือบริเวณด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ติดกับบริเวณ เหมือนเป็นจุดชมวิวแล้วก็เขากำลังสร้างเหมือนเป็น วิหาร ก็ดูแล้ว เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ถ้า บูรณะพื้นที่เสร็จเนี่ยก็ สวยงาม แต่บริเวณตรงนี้จะดู เป็นอีกฟิลหนึ่ง นี่น่าจากบริเวณทางที่ผมมา ตรงนี้ถ้าเดาเหมือนเป็นหอระฆังแต่ว่าก็ไม่มี ระฆังแล้วอะ แล้วก็รอบๆเนี่ย ก็จะเห็นกุฏิ เนี่ยโซนข้างในนี้ก็จะเป็นกุฏินะแต่ว่าผมคงไม่ไปรบกวนในพื้นที่ของพระท่านนะ นี่คือให้ดูบรรยากาศรอบๆเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนี้ก็คือจะเริ่มเข้าไปสำรวจถ้ำแล้ว เป็นถ้ำเล็กๆนะผมดูคร่าวๆยังไม่ถึงกับไปสำรวจข้างใน เต็มที่นะ แต่แค่เห็นว่าเนี่ย ธรรมชาติตรงนี้มันให้ความ สงัดสงบปลีกวิเวก ผิดจากบริเวณตรงส่วนแรกที่ผมไปจอดรถนะคือที่เนี่ยตามรอยมาด้วย Google Map ก็จะมาถึงที่นี่นะตอนแรกก็งงๆหน่อยแต่ว่า ไม่ถือว่าตามรอยมายากนะ นี่ดูต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่มาก วันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมยัง ร่างกายยัง สะง่อมอยู่ แต่ด้วยความที่ ไม่ได้ลุยมานาน ตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งหายมาแต่ว่ายังร่างกายไม่สมบูรณ์ดีฉะนั้นเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะหรือว่ามีตะกุกตะกักอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วย ไม่ได้มาลุยนานรู้สึกว่า ตื่นเต้น เพราะไม่ได้ มาสัมผัสกับบรรยากาศที่มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ ให้ความรู้สึกขนลุกแบบนี้ <laughs> นานมากแล้วตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะ แล้วก็ร่องรอยที่เห็นตรงบริเวณนี้ก็เป็น ร่องรอยที่ดูสวยงาม เนี่ย ลักษณะของแง่งหิน เป็นชั้นๆ เอาละเดี๋ยวจากบริเวณนี้นะก็ เดี๋ยวจะเริ่มไป สำรวจถ้ำแล้วอย่างที่บอกว่า บริเวณพื้นที่ถ้ำนี้ก็ เหมือนจะเป็นถ้ำเล็กๆนะ แต่ เป็นถ้ำที่ฉุนมูลค้างคาวมากเลยนี่ขนาดผมเป็นหวัดอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เป็นห้องภาวนา เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ คือจะเห็นว่ามีเป็นแค่ไม้นะที่ เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของพระท่านนะ ซึ่ง ผมก็คงไม่เข้าไป สงวนไว้ให้เป็นพื้นที่ของพระท่านนะ แล้วก็ตรงนี้โอ้โหดูต้นไม้ และตรงนี้ก็อย่างที่กล่าวไว้ว่าเป็น พื้นที่ทางเข้าถ้ำนะแต่ว่า เนี่ยแค่ยืนจากบริเวณตรงนี้นะก็ กลิ่นมูลค้างคาวนี่ ลอยมาปะทะแบบฉุนมากอะ ส่วนฝั่งนี้เป็น องค์พระพุทธรูปนะที่ ประดิษฐานไว้อยู่ที่ หน้าถ้ำ เดี๋ยวผมไปดูรอบๆก่อนแล้วกันว่ามีอะไรที่ น่าสนใจ โอ้โหนี่ต้นไม้ใหญ่มาก แล้วตรงนี้เป็นกุฏิพระอีกแล้วอ่ะเนี่ยคือ ด้วยความที่พื้นที่รอบๆตรงนี้เป็น เนี่ยจากฝั่งตรงข้ามที่ ผมเดินมานะ ตรงนี้อาคารยิ่งดูแบบ ดูเก่ามาก เดี๋ยวผมลองเดินโอ้โห ทางเดินเขา วิวมาก สูงมากนะเนี่ยตรงเนี้ยทำเป็นเล่น โอ้ย ตื่นเต้นนะคือด้วยความที่ตัวเองไม่ได้มาลุยนานนะ แล้วดูทางเดิน เนี่ย ตกลงไปก็เจ็บอะ มันแข็งแรงอะแหละแต่ว่า ร่างกายผมอ่อนแออยู่ตอนนี้ เดินทีมีเสียงเอียดอาเทียดนะ ตรงข้างหน้าก็เป็นพื้นที่กุฏิพระนะผมไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ว่าแค่อยากมาดูบริเวณ ตรงริมนี้เฉยๆว่า มีอะไรที่เป็น จุดสนใจบ้าง ก็โอเคนะตรงนี้เพราะว่าด้านหน้าเป็นกุฏิพระแล้วผมคงไม่ได้เข้าไปรบกวนพื้นที่ของพระท่านนะ โอ้ย สูงสูงมาก วิวมากด้วย เดี๋ยวตรงนี้ เมื่อกี้ผมส่องเข้าไปในห้องแล้วผมเห็นเหมือนเป็น ต้นไม้อยู่ในกุฏิขออนุญาตนะครับ อยากเห็นอยากเห็น นี่ไง ที่ผมว่านะ โอ้ นี่ห้องพระนะเนี่ยห้องกุฏิพระ มีศาลมีพระพุทธรูปเก่าๆมีบาตรแตก ต้นไม้ โอเค ให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวไปสำรวจถ้ำกัน ก็ จากบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวผมต้องปิดแมสก่อนเลยดีกว่าน่าจะเป็นถ้ำที่ ไม่มี คนเข้ามาสักระยะแล้วล่ะ ฉุนมาก ขออนุญาตนะครับ เนี่ยผมเข้ามาดูแค่บริเวณตรงนี้นะ เห็นว่ามันเป็น โถงกว้างๆนี้ก็ ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ถ้ำที่ ลึกลับซับซ้อนมาก โอ้มีพงเล็กพงน้อยอยู่นะ แต่เข้ามานี่ยังไม่ค่อยเห็นค้างคาวนะแต่กลิ่น ค้างคาวนี่สุดมากด้านในมี เป็น รูปปั้น หรือใบสี น่าจะเป็นรูปปั้นนะ โอ้ฝั่งนี้มีห้อง เนี่ยเข้าใจว่าแต่ก่อนก็คือ พระท่านคงปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่นี้แหละ เพราะบริเวณรอบๆที่เห็นก็ มันเป็นร่องรอยโอ้เห็นค้างคาวแล้วเพียบเลย มันเป็นร่องรอยว่ามีการ ก่อสร้าง ในพื้นที่รอบๆตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย การเป็นห้องนะแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตรงนี้เป็นชั้นแต่ไม่มีอะไรอะ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นห้องเหมือนกัน ห้องนี้ก็โอเคไม่มีอะไรนะ ด้านในก็ตันแล้ว โอ้ตรงนี้ยังเข้าไปได้อีกโอ้ยิ่งเข้ามายิ่งฉุน ใครไม่ชอบกลิ่นค้างคาวเนี่ยโอ้โหไม่แปลกใจเลย โอเคค้างคาวเพียบ นี่มันมีโพรงเข้าไปอีกนะ โอ้โห แม่เจ้า ผมก็มาอยู่ในดงค้างคาว เพียบ ไม่อยากไปส่องไฟรบกวนเขามากนะ เพราะว่า เรามาอยู่ในพื้นที่ของ ค้างคาวเดี๋ยวผมรีบสำรวจแล้วกัน กลิ่นด้วยไม่ไหว นี่ก็ โอ้โห เยอะมาก โอเคเข้ามาแล้วก็ตันนะตรงนี้ เข้ามาในบ้านค้างคาวเขาอะ เข้าใจว่าตรงนี้ก็คงมีคนมาเก็บขี้ค้างคาวกันนะ ส่วนตรงนี้ โอ้ยเป็นโพรงไปอีกแล้ว เนี่ย โอ้ร้อนมากข้างใน โอ้โห โอ้ชัดเลยตรงนี้ เนี่ย เป็นร่องรอยนะว่า เป็นคนมาหามูลค้างคาวกันในเนี่ย เพียบเลยนะค้างคาว แต่เข้ามาตรงนี้ก็ มันเหมือนจะไม่ตันนะก็เหมือนจะ ไปได้อีกแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วกลิ่น หลักๆก็คือเป็นถ้ำค้างคาวนี่แหละ โอ้โห สุดยอด หายป่วยมากก็ ลุยถ้ำค้างคาวเลยแม่เจ้า โอ้ ถือว่า คือถ้าในแง่ของ ความสวยงามของถ้ำอ่ะ ที่นี่ก็ ไม่ได้เป็น เอกลักษณ์ในเรื่องของการมาท่องเที่ยวเท่าไหร่นะ กลิ่นนี่ก็ไม่ไหว โอ้ แต่ว่าถ้าเรื่องของความสงบเนี่ยก็ ที่นี่ถือว่าปลีกวิเวกมากเลย โอ้ เอาละเดี๋ยว มาต่อเนื่องกันตรงนี้ โอ้โห มันถล่มมาเนี่ย โอ้เสียดายพื้นที่เหมือนกันนะ เนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะถล่มมาเนี่ยแหละ ข้างในนี่ก็น้ำขังอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะ ตรงนี้มันคือพื้นที่ตรงนี้มันดูรกร้างนะแต่นี่ไม่ใช่วัดร้างนะ แค่ว่าสถานที่ตรงนี้คือ ขาดการบูรณะไปพอสมควรเลย เนี่ยไม่แน่ใจว่าปล่อยทิ้งตรงนี้ให้ร้างมานานเท่าไหร่นะ เสียดายพื้นที่อยู่นะ เนี่ยทางหินถล่ม เนี่ยก็ทำเป็นอาคารแต่เข้าใจว่าถ้าเป็นช่วง ที่มีคนมาปฏิบัติธรรมหรืออะไรเงี้ยพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะ เอามาใช้สอยเป็นประโยชน์ได้แหละ เนี่ยบรรยากาศ มันยังก็ไม่ได้ถึงกับ ร้างอะไรขนาดนั้นอะ ห้องน้ำอะไรก็ยังมีอยู่ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือน พื้นที่เก็บของนะ เอาละนี่คือหลักๆรวมๆนะที่วันนี้ ได้มีโอกาสมาตามรอยสำรวจเป็นอีกหนึ่งวัดที่ผมต้องบอกว่า คือตัดในเรื่องของ บรรยากาศที่มันดูลึกลับไปนะ ลึกลับจริง ลึกลับด้วยความเป็นสถานที่ที่มันเป็น อาคารร้างๆอ่ะแต่ว่า ความสงบความเงียบแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่มันแบบ ถ้าไปดูตรงฝั่งนู้นอ่ะคือจะเป็นจุดวิวทิวทัศน์ที่แบบ สวยงามมากนะ เดี๋ยวคงไปเก็บตกบรรยากาศให้เห็นนะที่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไงก็ จะถ่ายบรรยากาศฝั่งนู้นมาให้ดูด้วยแล้วกัน เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องคารวะได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ